ครับขออนุญาตเริ่มแถลงข่าวเลยนะครับ ครับในวันนี้เนี่ยทาง พรรคพลังธรรมใหม่นะครับได้รับ หนังสือร้องเรียนนะจากตัวแทนชมรม สาธารณสุขซึ่งเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน ประเภททั่วไปนะครับ ได้มายื่นหนังสือร้องเรียนกับทางพรรคนะครับ สำหรับในรายละเอียดประเด็นอะไรอย่างไงทำไมต้องมาร้องเรียนผมจะขอรบกวนให้ตัวแทนทางชมรม สาธารณสุขเป็นผู้ ให้ในรายละเอียดกับสื่อมวลชนนะครับ
ครับขอบคุณครับ ผมพิพัฒน์ก้อนคำเจ้าพนักงานสาธารณสุข ชำนาญงาน แกนนำกลุ่มเจ้าพนักงานสาธารณสุขประเภททั่วไป วันนี้ได้เป็นตัวแทนของ ชมรมเจ้าพนักงานสาธารณสุข ซึ่งประกอบด้วยเจ้าพนักงานสาธารณสุข ไม่ว่าจะประเภท สาธารณสุขชุมชนทันตะ เวชกิจและสาขาอื่นที่เกี่ยวข้องในกระทรวงสาธารณสุข กว่าหมื่นชีวิต <coughs> ซึ่งขณะนั้นได้บรรจุ ข้าราชการในระดับอนุปริญญา ในสายงานทั่วไป ในช่วงที่โควิด -19 ระบาด ในช่วงที่ผ่านมานั้น ทางกลุ่ม ก็ได้ร่วมกันปฏิบัติงานใน กับสาขาอื่นในกระทรวง จนสามารถ ควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ได้นั้น และทางรัฐบาล ได้บรรจุ ลูกจ้าง พนักงาน ในกระทรวงสาธารณสุข ให้เป็น ตำแหน่งนักวิชาการ สาธารณสุข <coughs> แต่ ทางรุ่นพี่ ซึ่งเป็นหัวหน้างาน ของลูกจ้างพนักงาน ของ ข้าราชการที่เพิ่งได้บรรจุในสายงานพนักงานวิชาการนั้น <coughs> ได้แซงหน้ารุ่นพี่ ซึ่งเป็นหัวหน้างานนั้น มีความเหลื่อมล้ำ ในสายงานปฏิบัติงานราชการ ดังนั้นทางกลุ่ม เจ้าพนักงานสาธารณสุขประเภททั่วไป ซึ่งปัจจุบัน ได้จบปริญญาตรีด้านสาธารณสุข แล้วนั้น จึงขอความเป็นธรรม โดยผ่าน ทาง พรรค คุณหมอ ระวีนะครับ เพื่อปรับเข้าสู่สายงานวิชาการโดยไม่ลดระดับ เป็นขวัญกำลังใจแก่กลุ่ม เจ้าพนักงานสาธารณสุขประเภททั่วไป ในวันนี้ครับผม เป็นกรณีพิเศษครับ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ปัญหาคือว่าเจ้าพนักงานเหล่านี้เดิมเนี่ย เขาจบด้านสาธารณสุขมาเรียบร้อย แต่สมัยนั้นเป็นการเรียนขั้นอนุปริญญา เมื่อจบแล้วก็ถูกบรรจุทั้งหมดเนี่ย10,000 คนเนี่ยเป็นข้าราชการเรียบร้อยนะฮะ จากนั้นเมื่อถูกบรรจุก็ทำงานมานานเป็น10 กว่าปี แล้วปัจจุบันคนเหล่านี้ก็อยู่ในลักษณะเป็นหัวหน้าหน่วยงานย่อย เช่นหัวหน้ารพสต หัวหน้าฝ่าย คราวนี้ที่ผ่านมาเมื่อรัฐบาลได้เห็นใจ เจ้าที่สาธารณสุขทั้งประเทศบรรจุใหม่ 45,000 อัตรา คนที่ถูกบรรจุก็คือเป็นลูกจ้าง ซึ่งเป็นลูกน้องของคนเหล่านี้ครับ เป็นลูกน้องของคนเหล่านี้ แต่คนเหล่านี้เผอิญว่าจบปริญญาตรี แต่นั้นเวลาถูกบรรจุปั๊บ เขาถูกบรรจุเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขประเภทวิชาการ กลายเป็นว่า อีกไม่นานเงินเดือนของรุ่นน้องก็จะแซงคิวของรุ่นนี้ เพราะรุ่นนี้เป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขประเภททั่วไป มันตันครับ ดังนั้นข้อเรียกร้องในครั้งนี้ กระทรวงสาธารณสุขไม่ต้องใช้งบใหม่ ไม่ต้องหาจอใหม่ครับ เพียงแต่เปิดโอกาสให้คนเหล่านี้สามารถเปลี่ยนมาเป็นสายงานวิชาการเท่านั้น ไม่ต้องใช้งบเพิ่ม ไม่ต้องทำจอเพิ่ม เพราะคนเหล่านี้เป็นข้าราชการอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเอาลูกจ้างเอาคนใหม่ๆ ซึ่งบางคนก็เพิ่งจบครับ ก็บรรจุปั๊บ อีกไม่นานก็จะคนเหล่านี้ก็จะถูกแซงคิวหมด แต่นี้จำนวนมันไม่ใช่100 200ฮะ จำนวนเกือบหมื่นคนทั่วทั้งประเทศ อันนี้คือประเด็นที่มาเรียกร้อง ทางพรรคพลังธรรมก็จะนำเรื่องนี้เข้าปรึกษาหารือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่อไปครับ ก็ขอขอบคุณครับ ไม่ทราบ